นี่ติขนมขนมแล้วล่ะเลยนี่อ้าวถูกก่อนถูกก่อนถูกถูกช่องมือเป็นบ่บอกระบบก้าวสาวบอถูกเอาสวัสดีนะสวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องเว่าสุขสุขคนยินดีต้อนรับขาสองสามวันส่วนสุดจะบุษงานสับบัวดีกระไรเสียวตลอด วันนี้ก็มากับทีมงานผู <t> ้เบพี <t> ่น <t> ้องเนาะสามบอลสาวนวลเนาะจะไปเพื <t> ่อนแม่น <t> ้องตองเนี่กับวิหินน้องตองขมาทางเอื้อยเพิ่นเนาะก็คือว่าเอื้อยห้องเนาะกับที่เพิ่นมีลูกน้อยลูกใหญ่ค่ะในภูเบพี่น้องก็เมื่อนั้นกับชาวนวลกับหินเพิ่นอยู่แต่ว่าสาวนวลกับว่าได้สัมผัสเพิ่นเนาะบริทักได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นมายังไงมาดินโบคือแปลว่ามาเอาสิ่งของน้ำน้องตองเนาะผู้เบพี่น้องเนาะ กัมื่อนี้กับโมมี่ยังร้ายพ่อแม่พี่น้องเนาะจำนวนก็ได้เอาเข่ามาให้เพื่อนเน่แล้วกัสิเป็นไข่มาม่าแล้วกับาอ้อมลูกน้อยเพื่อนน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะกะขนมข้าวต้มพผลามาผักเิ็กน้อยน้ำเน่เนาะกับมื่อนี้กัมากับทีมงานพ่อแม่พี่น้องกะสิเป็นวาวัยสบายดีพ่อแม่พี่น้องไก่ได้เรับปยิญญาเสียงวาสัยกัมาน้ำกันพ่อแม่พี่น้องกะเพื่อนกะเอาเครื่องมา ไช่สาวนวลสาวนวลก็เอาเครื่องไม้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องทีมงานกับต่างต่างช่วยกันไปกันมาพ่อแม่พี่น้องเนาะกับสาวบัวบ้านหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเป็นยังไงสาวบัวบรรยากาศฮอนฮอนฮอนเนาะฮอนไายมาเนี่ยกะโอเคพ่อแม่พี่น้องกะสาวนวลกับโบบอกยังได้เนาะไปหาพไปชมสาวนวลเลยไปทักทายสบายดีกับเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเส้นพิ่งกับอยู่ป่าอยู่ดงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เป็นทั้งแม่น้องตองพ่อแม่พี่น้องพามาเนาะเช้าน้องกะบะฮู้เส้นทางเนี่ยกะเส้นทางกะกะลำบากอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีห่วยมีห้องนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอุปสรรคหลายอย่างเอ่อพระรามพลีเช้าน้องกะบะฮู้หรอกพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเห็นยังกันเนาะมาหนีเนาะสบายดีสบายดีสบายดีหนูเมื่อย โดยว่เป็นอย่างเฮ็ดยังนอนนนเฮ็ดทานขายม่นบ่โอ้จบเทไรจบน้อยน้อยนี่ชิบชพันกีบเดยเลยเยจ้าเห็ดตลอดม่นบ่ บอ่อหากาเห็ดอันนี้แหละโ <c oughs> อ้ทำมาหากินมีอาชีพก็ดีแล้วละ่ะ <c oughs> โอ้พอด้แก้ในครอบในครัวเนาะก็โอเคโอเคไอเดี๋ยวเขากิดจะไปทำอันเมียพันเลยเนาะพอดีพันเลยเนาะมันกเนะกิจะเป็นเฮือนชานร้านเป้นเพื่อนหน,กมมนอกพอดีพันเลยเนาะบริเวณก็มีแต่ป่าเนาะทุ่งไห้ทุงท่งน้าพอดีพันเลยนนะี่เด็จะอยู่ป่าแต่ว่าอันนี้เป็นเฮือนเพนนะื่อนเนาะ เพือ่อนบอนเพื่อนที่อาศัยอยู่เนาะกาชาโนนก็บม่เคยเข้ามาหรอกชินเช่นเช่นทางชินนี่เนาะสบายดีสบายดีสบายดีทองเอาทองบสบายดีบ่อยแล้วอยากไปเหนือเหนือกันสบายดีสบายดีดูสบายดีเช่นกันเนาะกาเมรี่กาชาโนนก็ได้เอาเขามาให้เพลินเลยเนาะกับมี อ้อเป็นไข่เนาะอยู่ในกินน่ะอันนี้จะเป็นขนมก็ห้เด็กน้อยมีบอลูกจะมีคนโอ้มานั่งนะแม่พี่ได้ดะมาเด้อเกาะพี่ได้เาไหร่เกาะหรือเปล่าเอะละเ็กมากอ่นมันนี่อันนี้โชยทิอืมตะกนก่อนเออเออกอเ่ก่อนเนี่ยเอ็นนึงมันไปสบายดียังไมรเด้ออเด้อเด้อดดี สบายดีเป <laughs> <c oughs> <fry> <laughs> ็นอยู and <laughs> <s Private> ่บ่ล่ะโดยสบายดีด้วยแท้หมดนะจะแจักเด้อเนาะเออเออโดยโดยโดยกะเมื่อนั้นเคยเห็นอยู่เนาะเจ้าเมื่อเพื่อนน้องตองเป็นบ่เอ่อเจ้าเมื่อยังล่ะไม่ข้าวข้าวให้ตอบโอ้เมื่อขอข้าวน้ำน้องตองผมมีข้าวกินเป็นบ่เออสื่อจังไรเนาะสื่อจัง ่ซื้อหองอายุจังปีล่ะอายุ15บ่บ่เจอชาวปายได้แล้วเนาะชาวปายได้อืมชาวปายได้แล้ว่ะ78ไบ่่าเาาได้ซําก่อยเอาบ่ออุเนาะอ่าโอเคอมีลูกจักคน3 3คนผู้ผู้น้อยนี่อัน มนยิ่งผู้ชายูุชายเนาะโอ้ได้จากมือจากเรือนได้เลยกระดเดอนเดือนหนึ่งโอ้กับมือนั่งกับทางเฮากับมาได้แบบว่าเห็นเจ้าแต่บ่ได้ถ่ายได้ทามเนาะเพราะว่าเจ้ากับอุ้มลูกลงมาอยู่ตลางคือว่ามาลิ่มายังยี่เชือนะกูไ่ได้ถ่ายได้ทามนอกจากว่าดังขีดที่จะหูเนาะเป็นเอื่อยน้องตองเนาะ ผู้นี้ชื่อจังได๋นี่อันนี้ตาออนหตาออนตาออนผู้ผู้ผู้นั้นผู้เอื้อยบ่โดยเออผู้ลูกกกเนาะโดยจักปีแล้วหั่นอันนี้3 3ปี2ปีนี่เพิ่งเกิดดินตนหญ้าดินจะเบิดแม่นบ่อันนี้นะแม่นบ่ดินแต่คานี้แหละคเฮือนดินมูลหญ้าบ่โดยเพิ่นให้อยู่ออกมาชวนของเจ้าแล้วบ่ บาได้อยู่ร่วมกระเพิร์ดบ่เออยรวยรวยอยู่จักปีได้ดิฮะปามานอ่ะปีนึงออกมาอ่าก็ออกมาปีหนึ่งเนี่ยออกมาจากพ่อแม่บ่สามปีเลยสามปีแล้วสวัสดีแม่สวัสดีลืมสวัสดีกับแม่์ได้เนี่ยรวยอ้ยสวัสดีก็คือว่าแม่นำทางมาเนาะแม่เนาะ สบายทางสาวนวลกับบุหู่พ่อแม่พี่น้องก็เลยแม่น้องตองพาทางมาเพราะว่ามันหูเนาะก็โอเคใช่ไหกับมาหนี้กับมีข้าวเด้อมาให้กับเจ้าเนาะกับ่าเจ้ากับมามีข้าวกินเนาะเมรอันนี้กัะตองขึนจองให้จังหหากับโทรหาน้องตองะไรเมื่อเช้านี้ก็นเลยน้องตโตมาสีมาส่งเจ้าก็เลยแบบมามีข้าวกินก็เลยมาซื้อข้าวมาให้เนาะกับอันนี้กับ อ่าเป็นมีเด้อต้่มยังกินก็ได้เดี๋ยวอันนี้เป็นขนมขนมแล้วล่ะเลยนี่อ้าวถูก่อนถูก่อนถูกอะไรล่ะถูถูช่องมือเป็นบ่บวกก้าเอาสาวบวกถูกเอาไปไปแบ่งกันกินอยู่ทั้งดังเด้อไปแบ่งแกะแบ่งปันกันไปแล้วก็ชิเป็นผ้าอ้อมเด้อผ้าอ้อมนี่ก็ตกอยู่เศษฝายผมไปรอสานวันกับบาริซือ อ้อมเด็กน้อยให้กับครอบครัวละบ่เคยเนาะบ่ใช่ง่ายๆกับบ่เคยพูดเนาะกับ่เคยชื่ออ่าเผ่าอ้อมเนาะอันนี้ก็ตุ้กิวแสนแสนห่าพันกิบพูดเนาะกัก็สมควรอยู่เนาะกับเพลงยังกับเพลงคู่มือนกับอันนี้ก็สิเป็นไข่พูดเนาะไข่กินได้มันบ่กินไม่ได้เนาะไข่เนาะยังคลาอยู่พูดเนาะกับยังยังลูกน้อยอยู่เนาะ ไข่นี่กินบ่ได้กะเอาไว้ให้ลูกให้ผัวได้กินอืออ้อมก็เอาไว้ใช้เนาะยังใช้ผอมอยู่ล่ะ่ใช้เนาะอันน่ะเพฮอเอาบ่โดยก็ใเสื้อแล้วติได้ได้อยู่เนาะใช้ทมาหากินยังเจ้าตน่ะมึงมได้ไปหา ไเตะานนี่บ่ไปหาดอกไม้เนเตเตะานดยมื่อตอนเช่าเมื่อเช่านี่ยางมาเมนบออุ้มดุกนอยนี่ยางมาตอนจะเมื่อกะบยางเมื่อลุกกดีกน้อยัะนยางเมื่อน้ำกันอาทีโทคือเมื่อห่อะนะอ้ามัมีรถเนาะนีอันนี้แหละอุ่มชอยเช่านี่หันลงตะูหั่นเด้อเดล น้ำตาตกน้ำรูกอะไรก็เพิ่นก็กินข้าวหย่ำานีบ่กินข้าวหย่ำได้นหน่อยนี่นะกินข้าวกหไก่กินไวให้สิคือยังหนมอยคือไห่คือไห้กินไว้ใด้ดิคือเังหน่อยเดยปกติบ่ไห้กินหน่อยแบบนี้ฮกเลือนจะยังไห้กินข้าว เด็กน <c oughs> ้อยมันบ่แพ้ลําไส้เด้มานอนมันสิพาให้เป็นพยาบาเด็กน้อยแบบ1ห้องบ่ห้องเสียบ่มันสิเป็นแบบนี้ไดาน้ํา้อก็มานํากันมาส่งน้องสาวบ่้าวน้องสาวลบาดนี่เออเยอนนดังครับเอ้ยน้องสาวเนาะ ดยูดูดูเอาลูกเอาหัวนี่จะปีแล้วนี่ไงนะเจ้านะสรรอบครัวนี่จะปีแล้วเอาลูกเอาหัวสามฮันก็ได้สามปีเออดูดูดูก็โอเคจะให้ทั้งเจ้าขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีหน่ยเด้อดูดย ข่อย <c oughs> ่นยู่ดีมีแห้งเนาะที่บ่าอินดูเมตตาชงสานรขบคัวเจ้าเนาะโดยเงินที่เดือกอะเดี๋ยวข่อยจะเอาไว้ให้ซื้อกินยู่ได้รอบครัวเด้อกินยังกินัเตละมอเกินน้ำไม้ อเป็นร้อยเด้อเออโดยๆๆเอ้ากะเป็นเงินทาผู้ใหญจะดีเพิ s <S ่นนั่นแหละเด้อเอาไว้ให้เจ้าซื้อกินซื้ออยู่เนาะว่ากินบ่ได้นคเพิ่นยังหนซื้อกินเนาะโดยโอเคซั่นน่ะกะทางเฮาก็สิได้ขอกลับก่อนั่นเนาะโดยสดีสดีโยสดีน้องทองสดีสดีแม่โดยไปเบิน้องตองโดย พึ่งน้าคนจอบลอยน้าบายดีน้องตองเป็นยังไงบบานี้นะมาทำงานน้ำอื้ยน้ำอ้ายบ่เออจะมีอาชีพเด็ดนี่นะดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะอืมเนี่ยนักชื้อนี่ได้ห้ามได้เฮียนอยู่บ่เจ้าเนี่เฮียนอยู่บ่ล่ะอ่านให้เกิดพัง่อยกาติตตโตนี่อยากได้ยินอ่านบ่เป็นแล้วว่าส์ จ <c collaborate> <es> ักมื้อจะสิเมื่อคือว่าเมือบ่มื้อนี้มื้ออื่นมื้ออื่นสิเมื่อโอ๋มาให้ทานช่วยอ้ายสบายดีเจ้ามีซ o ้มื้อนี้ก็ดีน้องตองเอ้ยมาซ่อยเอื้อยซ่ยหยังก็พอได้นั่นเนาะก็เฮ็ดทานเฮ็ดหยังายกลัวว่าบ่มีเียหยังเฮ็ดกโอเคพี่น้องกโอเคน้องตองเอื้อยกว่าสิมาสอนหนังสือเจ้ามื้อนี้ะแต่ว่าเจ้าบ่ได้อยู่แล้ว เวลามันก็บ่ได้ท่าเอื้อยเนาะก็เอื้อยก็สิได้คอโตกับก่อนเด้อตั้งใจเฮียนเด้อเอื้อยก็สิโทรมาโทรศัพท์เจ้าก็โอ้ยโทรก็บ่ติดมีตะลังตอดๆแต้ๆอยู่นั่นล่ะเก่าคือเดิมค่ายบ่มีสัญญาณนี่ล่ะก่โอเคซะเยก็่มีหยังดเอื้อยก็สิได้อกับก่อนเด้อโดยสบายดีสบายดีอ้ายสัดีวโยก็โอเค เจ้าเซนຫນួនກໍຊິຂໍຍ НЯ ໄປເບິ່ງໃນຄອບຄົວເພິ່ນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະຂໍນິຍາເດີ້ພຸ້ນໄປເບືອຫມນອງບິນດປປດນເນານີົມຍັນີອງດີດ โอเคโอเคโอ้ผมเป็นพนักงานผมกับโมมี่ยังเนาะผ่าเพลินที่เพลินหอมกับขาดไปแล้วผมนะหนุ่มเช้าเพื่อนกันเนาะนี่อาจจะเป็นมุ่งอาจจะเป็นบรรยูบรรนอนเพื่อนนะพผนเนาะกับโมีสังเนาะผมหนุ่มเนาะ ໃສ່ນອນໝອນກະແບບນັບຄົນນອນຫັ້ນນະເນາະຍັງຊິຢູ່ຊິຍັງໄປນີ້ນີ້ມີແດງອືຫຼໍຍ น้ำอย่างวะคือว่าอันนี้อนั้นเนภูมิหน็อกโอ้หนำร้านมีหินปูนหิตพูนแก่เห็ดแก่หอมนเขาตีนหนักเลยโอเคภูม,มิหนอ็อกประมาณชั่มนี้เนาะอันนี้จะเป็นเทือนเพื่อน,นอาเด็บภนมิหนาะเนาะเออเพิ่งมาอยู่เนาะภูม,มิหนาะ นี่นก็บใบซานเพลินะโอเคประมาณชั่วหนึ่งเพลินพนี่น้องเราจะที่ชาวนวลหมอกอ่าสิงหมอกคองให้ครับควบควบเพลินแล้วเนาะทางเพลินก็ดีโมกดีใจเพลนพี่น้องเาวานอนกับได้มาสัมผัสเพลินออกเนาะแต่ว่าเห็นมือมือ,ม,อมือก่อนเพลินก็นมาบ้านน้องตองเพลนพี่น้องก็ได้ยินข่าวว่าน้องตองว่าเอื้อยบ่มีข้าวกินเนาะ สานวลก็เลยสื่อเขามาให้เพิ่นพเมรพน้องมื้อนี้ก็ได้เนาะกระทั่งที่ดีสานวลก็ขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีได้ได้พเม่พน้องเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแหงความเจ็บกอยให้ได้ความไข้กายให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปัถนาน้องอเม่พน้องก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงพเม่พน้องขอให้เพิ่นเจริญเจริญในหน้าที่การงานเนาะสาธุพเม่พน้องเนาะ กัสาวนวก็ดีใจน้าเพิ่นลายพเมยพี่น้องเพิ่งกระยางลูกยางเต้าลูกเพิ่นสจเพิ่งจะออกมาเนาะได้อยู่หนึ่งเดือนเพิ่นว่าเนาะกะเพิ่นกะเพิ่งสร้างครอบครัวพ่อเมยพี่น้องได้อยู่สองสามปีผ่านมาเนาะกะโอเคเวพี่น้องมัมียังลายเนาะสาวนิมัอนี้กะสาวนวกัสิได็จขอโตกับก้อนพ่อเมยพี่น้องเนาะกดเซ็กดได้ผ่าเป็นกำลังใจให้สาวนวลเนาะเพราะได้ทำคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ กมามนี้กบสิไราลาทุกๆคนเมื่อก่อนเพื่อนราะไว้พอสานวันคลิปหนาขากาคำบัสสบายดี